คือเป็นคนอยู่สูง <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
Nei.
มาไปคือเปิดวิ มาวิกิวอบนะวิจงไอ้กวาดเย็น ท่าละสุนะ
Nei.
มีคนอยู่เวียดนามไหมเนาะมีคนอยู่เวียดนามไหม มาแล้วก็ มาพูดมาคุยกันนะคะ ยายจะขึ้นประมาณสามสิบนาทีนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีทั้งสิบสองท่านนะคะ Good morning everyone. Good morning. Welcome to my life. สุพา icelandคนไทยไอซ์แลนด์ค่ะ เออ <coughs> สวัสดีวินัย มาดูตึกอยู่สูง วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกอะ เหมือนฝนจะตก ฝนทำท่าจะตก ยายยังไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นเลย เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็ถ่ายลงช่อง ยายมุ้ย ได้อยู่แปดนาที เวียดนามนะคะ อยู่เวียดนาม วินัยเคยมาเที่ยวเวียดนามหรือยัง ยายจะไลฟ์ประมาณสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวก็มี เพื่อนแฟนมารับ อันนี้อยู่ที่อ่าฮาโลฮาโล อยู่เวียดนาม ชื่อว่าฮาโหลไปดูที่ยายลงเมื่อวานเนี่ยของ อ่าช่องยายมุ้ย ยายสุพาเที่ยว นี่ตรงนั้นน่าจะเป็นสระน้ำนะ สถานที่เขาสวยอยู่ ยังอยู่เลย เออ มาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มาเที่ยวถึงเวียดนาม นักท่องเที่ยว Hello everyone, thank you for watching. Thank you for coming in my live stream. Thank you very much. ตัวตัวจะได้ไม่เอาบางโอนกลุ่มกุគ្នាណាមកយាយក៏មកជួបគ្នាដាប់ថ្ងៃនេះហើយណាមកជួបគ្នាសប្ងៃដល់បេញបានអាឡៃសុតក៏លើងគ្រឿងមូលើងគ្រឿងមូលើងគ្រឿងមូដល់នេះក៏មូទៅពីទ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 ីមកដល់អា airport ក៏លើងគ្រឿងពី airport មកเจ็ดโมงสี่สิบមកដល់នេះក៏เก้าโมงហាំដល់สิบโมงเฮ้ยហាំដល់สิบโมง สวัสดีค่ะคุณยายเจอาค่ะ สวัสดีนะคะ คุณ อ่าวินัย สวัสดีคุณยายเจอาค่ะ สวัสดีครับคุณยายเจอาสอง เดี๋ยวยายทำไฮไลท์ก่อน ให้ยายพูดภาษาเขมรยายก็พูดแล้วนะนะ <laughs> วินัย